โอ้การดากลับมาหาพี่เธออย่าตะเลิดหลีกลีนี้ไป โอ้พี่รักเจ้ามาแค่ไหน อยากยกให้อะไรต้องสองตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบังกันล้อแต่ยังไม่มุงหลัง
3แต้มจะเป็นของใครอสุทุลาถ้าได้3แต้มนี้สำคัญมากเลยนะครับนี่ไม่ลุ้นเลยทีเดียวได้ยิงทักทายไปก่อนครับ ลูกนี้นี่ ภาคสกรถึงก่อนได้ยิงลูกเรียบร้อย เรียบร้อยครับลูกนี้ครับโอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับขุนหาร มากครับได้สวนมากครับอสุสุราสับซ้ายสับขวาได้ยิงประตูเรียบร้อย1-0ครับธวัชชัยครับเนี่ย เอาหมดเวลาแล้วเหรอหมดตอนไหนเนี่ยโอ้โหบอลกำลังมันอยู่เลยจานไม่ทดสัก3 นาทีแม่เสมอ ระวังนะครับยิงติดครับฉลับด้วยแล้วก็นี่ครับแม่ขวาไปได้สบายสบายสำหรับนกเขาอำพลเบิ้ลเข้ามา ตะกนแล้วก็เจ้ากรแปรเรียบร้อยครับ 1-0 ครับขึ้นนำไปแล้วสำหรับครัวในดาวครับไม่บอสช้านะครับแต่งอยู่ยิงฉลับออกมาเอาไม่เข้าทางเรียบร้อยเลยโอ้วิ่งบนไปบนมาครับเจ้าภาคกรนะครับมา ตัดนิดนึงชาเมียยิงเรียบร้อยไล่มาแล้วครับ1-2ครับเหมาแล้วชาเมีย แม่จืดหักเข้ามาตรงกลางแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับโอ้ยเจ้าแสบอีกแล้วเหรอเอาแล้วครับลงมากันใหม่มงเช็ดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลตกใส่หัวเฉยๆแค่นั้นเองนะครับเจ้าบอสเอาจนได้ทาง6คะแนนนี่ถือว่ายังอยู่เส้นทางเอาสกัดไม่ดีเข้าทางแปรเรียบร้อยเลยครับโอ้ยใครครับแปรเนี่ยเจ้าอ้นนะครับมาแล้ว หมดเวลาการแข่งขันชนะ5-1ครับมา ใช่เหรอ เฮ้ย ลูกตั้งเตะครับ วางยาวออกมาไม่มีเอ้าหลุดเลยครับลูกนี้ยิงเบาๆเรียบร้อยครับ 1-0 ครับโอ้ยยังได้อยู่ โซดาเอาหลุดเดียวมา สุธิรักษ์ยิงเรียบร้อยครับ 1-1 ครับ รออยู่สุธิรักษ์ปืนแปรเรียบร้อย 2-1 ครับโอ้เจ้าฟก โอ้วิ่งตามขึ้นมาพอดีครับ โอ้ มาอยู่ครับสุยันออกมายังไงวัชระ สุริยันไหลมาโล่งๆสุเทเรียบร้อยครับ 2-2 ครับโอ้โห โดตัดยิงเข้ามาเรียบร้อยครับ 3-2 เลยครับ เป็นใครอภิชัยครับ สุทธิรักษ์ขึ้นกันมาทีหนึ่งปริญญาหยอดสวยแปะติดแปะได้ทันเอาจนได้ 3-3 ครับโอ้โห โซดาอย่างเงี้ยต้องขึ้นให้หมดประตูต้องขึ้นให้หมดครับ ยิงเอา 3-2 เลยครับโอ้ย แม่ สุทธิรักษ์ครับตูปล่อยเลยมาเรียบร้อยครับ โอ้ โซดาแช่กลับมาชนะครับพลิกไปพลิกมาครับคู่นี้นี่
หัวใจพี่มันจมปลักแล้วเพราะว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง
เนมชีโบชีเบแล้วก็ยิงออกไปครับมาเอาแล้วครับ
มืออยู่ไหนมืออย่าตกมืออย่าตก
อ่อนออกมาทางซ้าย
น่ารักมาก
ปั่นเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับมา 1-0 ครับดูโอมขึ้นนำไปแล้วครับมา กลับนะครับ หนุนเลยไปก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงเอาจนได้ครับมา 1-1 ครับ โอ้ย เอาใครครับนี่ สอสับอยู่กับที่อยู่ดีดให้เจ้าอ้นโล่งแล้วอ้นจับและยิงเรียบร้อยครับ 2-1 ครับโอ้ชมรมผู้ปกครองขึ้นนำแล้วครับมา เจ้ามี่ หลุดมาหลุดแล้วแล้วแปรเรียบร้อย 2-2 ครับโอ้โห แม่เจ้ากายครับการแข่งขันครับเสมอกันไปสุดมันครับมา2-2ครับเป็นเจ้ากายนะครับได้ man of the match นะครับ